สามารถที่จะดูกล้องหน้ารถผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ดูย้อนหลังตรงนี้นะครับ 11:08 น. 11:09 น. สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้อง Hikvision นะครับ รุ่น C200S นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ อาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าจอนี้อยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ Memory Card สามารถใส่ได้สูงสุดถึง 256 GB นะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ในตัวนะ เวลาเราเปิดบลูทูธปุ๊บ แล้วก็สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ ส่วนรายละเอียดก็จะอยู่ข้างๆนี้นะครับ โอเคเราไปดูข้างในกันนะ นี่คือตัวกล้องนะครับ ที่เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีพวกปุ่มเปิดตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นที่เสียบ Memory Card นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ power เปิดปิดนะ ส่วนพวกสายชาร์จอะไรมันจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ จะมีที่เสียบตรงเสียบบุหรี่นะครับ แล้วเราก็เอาสายเนี่ย ต่อตรงที่เสียบบุหรี่ตรงนี้ขึ้นมา เสียบต่อข้างบนนี้นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดูนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องเอาแผ่นนี้ออกก่อนนะครับ มันมีแผ่นพลาสติก แล้วก็ตรงจอตรงนี้ก็มีแผ่นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ มันจะได้ชัดๆนะครับ แล้วเราก็มาแกะตรงแผ่นกาว 3M นะครับ แล้วก็ดึงออก มันจะเป็นกาวสองหน้าอยู่แล้วนะ แล้วเราก็ติดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ เอาสายไฟใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงรูตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินสายนะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะมีช่องเอานิ้วใส่เข้าไปได้อย่างนี้เลยนะครับ ดันดันดันมันเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้นิ้วดันเข้าไปนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้นะครับ สายมันสามารถเข้าไปในนี้ได้นะ นี่นะครับ ข้างล่างเนี่ยเราก็ลูดไปตามยางกันเสียงนะครับ แล้วก็ลูดไปข้างในนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปข้างในนี้ลูดลงมา ใส่ลงมาข้างล่างนี้แล้วก็ล็อกเข้าไปข้างในได้เลยนะ แล้วก็มาเปิดตรงที่จุดบุหรี่นะ แล้วก็เสียบตัวที่จุดบุหรี่เข้าไป แล้วก็เอาสายเนี่ยนี่นะ เสียบปุ๊บ แล้วเราก็ลองเปิดรถดูนะครับ ตอนนี้กล้องมันเปิดแล้วเห็นไหม ตรงช่องนี้มันจะมี memory card ที่เสียบอยู่นะ แล้วก็เอา memory card เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีรูปสัญลักษณ์ เล็กๆว่าใส่ด้านไหนเข้าไปนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกแล้วมันมีเสียงติ๊กนะครับ มันกำลังบันทึกภาพอยู่นะ ตัวนี้มันจะบันทึกอยู่ได้ประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ แล้วมันจะบันทึกทับไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการลงแอปนะครับ มันจะมีแอปอยู่เราสามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวแอปนะครับ HikDashcam นะครับ ซึ่งใครที่ไม่มีก็โหลดที่ Play Store แล้วก็มาลงที่เครื่องได้เลยนะครับ พอเรามาลงที่เครื่องปุ๊บเราก็เปิดแอปมันขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาที่ตรงบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่บวก แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อนะ เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีขึ้นคำว่า Hikvision C200S นะครับ ก็คือตัวที่ติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเลยนะครับ รหัสผ่าน 123456789 0 นะครับ ก็บันทึกนะครับ โอเค ผ่านแล้วนะครับ เห็นไหม เชื่อมต่อแล้วนะครับ ทีนี้เครื่องมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ ก็เขาจะให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเดิมก็ได้นะ คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือใครจะเปลี่ยนก็ได้นะ 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ แล้วก็เปิดใช้งาน เนี่ยก็จะขึ้นว่าเปิดใช้งานสำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่กล้อง เปิดกล้องนะ โอเค เล่นนะครับ กดเล่นเลยนะครับ นี่ตอนนี้ได้ละ เราดูนะครับนี่ สามารถที่จะดูกล้องหน้ารถผ่านมือถือได้แล้วนะครับ เราสามารถ capture ภาพจับภาพหน้ารถมาได้เลยนะ แล้วเราก็มาดูในนี้ได้เลย นี่นะครับเนี่ยภาพที่เราจับขึ้นมาก็คือภาพนี้นะครับ ที่เราจับเมื่อกี้เนี่ย ดูย้อนหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยมันบันทึกไว้ตอนเมื่อกี้ 11:08 น. 11:09 น. 11:10 น.เนี่ยแต่ละคลิปนะ เรากดแล้วเราก็สามารถดูบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้คือภาพนิ่งๆนะ มันจะดูไม่ค่อยขยับนะ แต่ถ้าเวลาลดไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคลิปมันจะเคลื่อนไหวตลอดนะครับ เราไม่ต้องถอด memory ออกมา เราก็สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็การเปิดใช้งาน การลงแอปนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผมจะไปทดลองวิ่งใช้งานหน้าถนนให้ทุกคนดูนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจก็คลิกที่ตะกร้าสั่งซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แอปส้มแอปชมพู แอปน้ำเงินแอปดำก็เข้าไปซื้อได้นะครับ มันมีอยู่นะครับ ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ